โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft Legends episode ที่ 3 กันแล้วนะครับผมนะ โอเค วันนี้เราจะมาเคลียร์ไอ้ที่อยู่ใน map กันนะ เดี๋ยวขอเข้าเกมแป๊บเด้อ เราจะมาเคลียร์ไอ้ ชิบหายกดผิด เดี๋ยวกูเพิ่งเข้าเกมมาใจเย็นดิ อะไรวะ มึงกูเข้าเกมมาแล้วกูเจอเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูแป๊บแล้วกัน ไอ้เหี้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ นี่เป่าแม่งเลย Piglin บุกหนีเร็ว และคุณ อะไรอ่ะมันคืออะไร
The piglins' hunger grows with the approaching dark.
เอ๊ะ
Be prepared for anything when the sun sets.
อ๋อทุกๆครั้งที่พระจันทร์ตกดินนี่เว้ยก็ไอ้พวก Piglin ก็จะบุกมาโอเคโอเคโอเค เฮ้ยอันนี้ตกใจจริงอยู่ดีๆมันก็ขึ้น cutscene ใช่แหละไอ้วันเนี้ยที่เราคิดกันคือจะไปเคลียร์นี่เว้ย นี่เคลียร์พวกนี้ให้มันเกลี้ยงๆไปนะ แต่ มันโอ้มันอัปเกรดแล้ว
This piglin base grows stronger.
แต่ มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้เมื่อกี้มันคืออะไรแค่นั้นแหละ งั้นเราจะเริ่มเคลียร์จาก สีไหนครับดิระหว่างเขียวเหลืองแล้วก็แดง เราต้องเคลียร์9ที่นะแล้วเราไปเคลียร์นู่นก่อนแล้วกันจะเคลียร์นู่นก่อนดิ เคลียร์เขียวก่อนแล้วกันไปอะไรอ่ะ พริกปะ โอเคมันคือ Piglin เราจะเข้าสู่พื้นที่เขียวแล้ว มันคืออะไร มันคืออะไร ที่นี่ที่ไหน อะไร อ่ะ
The Horde of the Spore are perhaps what antithesize our overworld the most. They are chaotic, noxious, and without reason.
No! Don't go that way!
โอ้ระเบิด <laughs> โถยพวก Piglin ไอตัวระเบิดอะ
It is going to be particularly unpleasant fighting these piglins.
นะ มันกูกลัวตายอะเฮียแต่ขึ้นไงวะมันต้องหาทางขึ้นได้สิมันความยากระดับ2ดาวเลยเด้อเฮียมันก็ง่ายอยู่แล้วมั้งทำลายก่อนคุมกำเนิดมันก่อนขออนุญาตคุมกำเนิดก่อนนะครับไปเลยต่อยเลยโอเคทำลายคุมกำเนิดมันเรียบร้อยโอเคไปด้านบนคุมว่าคุมยากชิบหาย จะตาย จะตายของจริงอันนี้ ทำไมโกเลมกูเหลือแค่เนี้ย แป๊บ ถอยก่อน ขอถอยทับก่อนโกเลมเหลือกี่ตัววะเนี่ยเช็คก่อน โอ้ตัวน้ำหายไป3 โอ้กด เอ้ยโอเค คุมกำเนิดได้หนึ่งเหลืออีกเพียบเลยไปทำลายจุดเกิดแม่งเลย ตอนนี้ผมส่งให้โกเลมมันตีจุดกลางไว้อยู่ตอนแรกๆมันเล่นแบบชิวๆได้ตอนนี้เล่นไม่ชิวแล้ววะมันต้องแบบใช้สมองใช้การสั่งอะไรพวกนั้นเป็นประโยชน์อะเห็นปะ แล้วเราแบบก็มาฮิวแป๊บนึงปล่อยให้โกเลมตีไป <laughs> ดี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 ใช้งาน มีแรงงานโกเลมก็ใช้มันคุ้มๆนะ นี่แค่ระดับ2ดาวเองนะเฮ้ย <laughs> 2ดาวมันโคตรยากเลยในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนเนื้อเรื่องแหละเนื้อเรื่องมันก็ต้องยากๆหน่อยไงใช่ แล้วกูเล่นกากเองวะไอ้เหี้ยน่าจะเป็นอย่างหลังคือกูเล่นกากสู้ๆโกเลมสู้ๆฉันรู้พวกเธอทำได้ สวย ระเบิดเป็นหนึ่ง วิ่งไปดิวิ่งหนีไปเลย มากูว่าแล้วต้องมีคัตซีน นั้นตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ <laughs> มันกินทั้งตัวอะไรเหี้ย ตะกัดตะกามเหลือเกินน้ำมึงอะงำงำงำ ป่ะเราไปอันต่อไปกันเลยดีกว่านั่นคือตรง นั้นไอ้ตรงนี้มันดูเหมือนจะยากไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยไปกัน มันดูแบบเป็นทัพใหญ่มากเลยตรงนั้นนะโอ้ย อะไรอ่ะกูกำลังจะเดินออกแม่งคัดซีนอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
What happened?
เกิดอะไร ขึ้นน่ะ
That looks like a piece of a piglin banner. The skeleton's courage has provoked the wrath of the piglins.
Not just the skeletons. Revenge has come to all of our friends, I am afraid.
อ๋อโอ้ โห skeleton ตัวนี้คือมัน
Is this the price of their bravery?
นี่เว้ย คือมันเหมือนมันไปสู้เว้ยแล้วทีนี้แบบมันเก็บ banner ได้แบบมาตรงไอ้นั่น ตรงเกาะกลางเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่ทันการแล้วไอ้เหี้ยตายก่อน กด F ใช่ถึงกูไม่พร้อมแต่กูก็ใส่ได้หมดอะมาดิ ไอ้เหี้ยเขาแบบให้ทำลายเครื่อง2อันเนาะ แป๊บนึงนะขอเช็คก่อนมีทางขึ้นไหม แป๊บนึงขอคิดก่อนว่าจะทำยังไงต่อ โอเคเดี๋ยวจะสร้างสะพานขึ้น ฝั่งนี้ได้ไหม บันไดขึ้นได้ไหม มาถึงจุดสูงสุดของมันแล้ว อะไรวะ อ๋อ นี่คือปรับให้มันขึ้นต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง ใช่ไหม มันต้องเป๊ะมากเลยนะ ถ้าทำอย่างนั้นต่อไปนู่นไม่ได้ เพราะอะไร Top Player Mob can place here โอเค ขึ้นได้แล้ว แล้วมันเหลือกี่ตัววะเนี่ย เช็คก่อน มันเหลือโกเลมอยู่แค่นี้ทำไมมันอยู่แค่นี้วะ มันจะขึ้นยังไงไว้ตรงเนี้ย แป๊บนะ ขึ้นทำลายเนี่ย คือตอนนี้คือสมองแบบ not working anymore แล้วอะ ไม่รู้จะขึ้นยังไงอะ สะพานยังไม่ได้สร้างอะไรได้ไกลขนาดนั้นอะใช่ปะ น่ะ เห็นปะ สร้างไม่ได้ไกลอะ ถ้าเราต่อจากตรงนี้อ่ะ สมมตินะ ต่อจากมุม เอ้ย มันไม่มีมุม ต่อจากมุมนี้เป็นนู่นอะ ได้ไง ทำไมวะ เรียกมาให้หมด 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 ดูด้วย ใช่ เราจะไปแล้ว ไป บอกที่ว่ามี โอ้โห เฮีย โกเลมตก เยอะเลย ไปทำลายก่อน โอ้ย มา ได้เวลาที่กูปลุกแล้วไอ้เหี้ย เอาละ เตรียมพร้อมทุกคน เร็วตอนนี้คือแบบเริ่มเหนื่อยมากแล้วตอนนี้ ไม่ใช่หัวคิดเยอะชิบหาย มึงดูบันไดตรงนั้นดิ เหี้ย เอาตรงๆกูจบตรงนี้กูแบบ โอ้ ปวดหัว โอ้ ไม่ไหวแล้วกู โอ้ หมดแรง <laughs> หมดแรงเล่นเกม โอ้ ต้องได้หลายคนแล้ว <laughs> ต้องแบบปรับพวกแล้ว จังหวะนี้ต้องหาทัพพวกให้ได้ ถ้าหาไม่ได้ก็จบ มา ไอ้เหี้ยรีบเลย <laughs> กูเล่นตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ย ชิบหายละ ไม่รู้อ่ะ คือระหว่างที่ตีอะไรโปแบบเลื่อนโทรศัพท์หาอะไรดูแล้วกัน โคตรท้อเลยเล่นเกมนี้ มันไม่มีระบบเวลไง มันก็เลยแบบเล่นยากหน่อย ถ้ามีระบบเล่นป่านนี้เล่นง่ายแล้วนะ นั่งฟาร์มอย่างเดียว ระเบิด ระเบิด finally ในที่สุด โอ้ยเหี้ยเหลือ 1% เออ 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 เนี่ยลืมดูว่าแม่งมี cutscene อีเวนต์ อะไรอะ เฮ้ย ระเบิดอะ ใช้ได้ใช้ได้เอามานี่ดิเงียม เฮ้ยไม่เอาไม่จะเล่นเห็ดระเบิดกับกูแล้ว
This quake is feeding something terrible in the Nether.
เรียบร้อย แม่ง
I fear that soon we will all be on the menu.
โอ้ โอ้ยเนี่ยโอ้ยเฮีย มาพื้นที่โถ <laughs> สามที่ตายเถอะซาร่ามาได้เวลาใช้หัวสมองอีกรอบแล้ว แต่เหมือนรอบนี้น่าจะง่ายหน่อยเพราะเป็นอะไรไม่รู้ เอ้าทำไมสร้างไม่ได้อะ มันสูงไปแล้วเหรอ อันนี้คือสูงของมึงเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ย เอิ่ม ไม้ไม่พอหรือยังไงวะทำไมมันตั้งอะไรไม่ได้เลยอะ แป๊บ มันสร้างไม่ได้หรือยังไงวะกูจะตายโอ้หลบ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  โอ้โหโกเลมกูเหลือ7ตัวบ้าบอ มันโดนกูได้ไง ชิบหายแล้วตายไปดิ ตายกาอากาศเลยเหี้ย คุย
Agitating the piglins.
นั่นแหละ มันคือความหวังเว้ยโกเลมอ่ะ โกเลมกูคือความหวังแล้วตอนเนี้ย เหี้ยมึงคือความหวังกูโกเลม ไอ้เหี้ยแล้วตรงนี้กูไปไงวะเนี่ย ต้องไปเรียกโกเลมตรงนั้นมาอีก เราต้องเดินผ่านจุดอันตรายอีก ล็อกหลบล็อกหลบจนได้พอถึงเวลาสักพักก็ต้องไปบุกตรงกลางแล้วทีนี้แหละกูจะได้ตายเร็วๆเหี้ยโกเลมโคตรคือความหวังของเราแล้ว ในการจบคลิปเนี่ย <laughs> ไอ EP นี้แม่งนานจังวะไอ้เหี้ย2 ชั่วโมงกูตัดเพลินเนี่ย โอเค มาได้เวลาเป็นไทยของกูแล้วตามมาทุกคน พร้อมยังทุกคน เจ้าเห็นอะไรข้างหน้านั่นไหม ที่ไม่ใช่ระเบิดอะ ไป จังหวะนี้แหละคอยเคลียร์ให้ เฮ้ย ลบอย่าตาย
Last much longer.
นั่นแหละ action พูดถูกกูกำลังจะตาย action มากูปล่อยตรงนี้แล้วกันไอ้เหี้ย เป็นไงบ้างวะ เหี้ยแม่ง มึงอย่าบอกมันจะบุกตัวเองแล้ว เฮ้ยมันจะบุกเองแล้ววะ เฮีย เราสามารถในการพ้นกฎว่ะ <laughs> เดี๋ยวมาบุกเองเลย
I felt it, and I think I smell it too.
โอ้ย
The Devourer has left the Nether.
โอเคฮะ คลิปนี้ก็คงน่าจะต้องมีแค่นี้ก่อนนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า episode ที่4กันนะ episode ที่4ก็เราจะไปบุกรังบอสกันนะ ขอแค่นั้นแหละ ขอแค่บุกรังบอสพอ แล้วค่อยไปบุกรังอื่น นึกว่าแบบมันจะแบบสั้นๆง่ายๆ ไม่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 คุณคิดผิด อย่าคิดอย่างนั้น ไม่ ไปเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนกัน บ๊ายบาย เอื้อมชิบหายเลยแม่ง